ฐานสะพานเชือกสองเส้นครับ มาดูว่าแต่ละหมู่จะผ่านไหมนะครับ สะพานเชือกสองเส้น มาชมกันนะครับ
หมู่ลูกเสือของท่านกำลังเดินทางไกลอยู่ค่ายพักแรม ระหว่างทางต้องเดินข้ามลำธารน้ำฝนเย็น หมู่ของท่านได้พยายามหาทางเดินข้ามไป นับว่าโชคดีที่นักบุกเบิกรุ่นพี่ได้สร้างสะพานเชือกคู่เก่าๆ ทิ้งไว้
นี่ละผู้สิออกไปบุกเบิกต่อ เบิ่งติละ เบิ่งหน้าเอาเด้อครับเด้อนี่
ลำธารไปฝั่งตรงข้ามทีละ
ขึ้นได้แล้วก็คล่องเนาะ ทีนี้ถ้าขึ้นได้แล้วก็คล่องปั๊บ โอ้ย ม่วน ม่วนครับ ม่วน ขึ้นเลยครับ ขึ้นเลย เชือกรับน้ำหนักได้ ก้าวยาวๆ เลย ก้าวยาวๆ เลย โอ้ ลูกเสือเราเก่งนะครับ ลูกเสือเนตรนารีทุกวันนี้แข็งแรง ผ่านไปแล้วหนึ่ง ก้าวยาวๆ ครับ ก้าวยาวๆ เลย โอ้ ขึ้นไปแล้วเพิ่นม่วนพร้อมพุ้นน่ะ <laughs> ระวังห่างนะ ระวังห่างนะ ก้าวยาวๆ หน่อยครับ ก้าวยาวๆ หน่อย มันจะห่างนะครับ เพื่อนคนอื่นเขารอ เพื่อนคนอื่นเขารอ ไปครับ ไปครับ มาครับ ตามมาเลย ตามมาเลยครับ ทันอยู่ ทันอยู่ นี่เร็วแล้ว โอ้โห แบบจวดครับ แบบจวด ขึ้นครับ มาเลย ตามมาเลยครับ
ตลกของก็เจ็บเองอะ ไปด้วยกัน จะไปด้วยนะ ยาย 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 ออม อย่าเผามา ยาย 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 อย่าเผามา ยาย
เออ ม่วนอยู่บ่ครับนี่ ฮะ
บ่ม่วนกัน อ่ะ ยาย ยาย อย่าเผามายาย ยาย อย่าเผามา
หันหน้ามานี่สิ หันหน้าไปนู่น เอ เนอ เพื่อนเขาพาทำ บัดเจ้าของจะแหวกเจ้าของเนาะ
ตาย ตาย ตาย
มาครับ มาเลยครับ มาเลย
ไฟมันตายวะ พ่อค่ะ อนุญาต อนุญาตแล้ว หนูบ่ได้สั่นมาดินะ
มาดูนะครับ จุดสุดท้าย โอ้ แบบเก่ง แบบเก่ง ลูกเสือเฮาเก่ง อันนี้ลูกครึ่งบ่นี่ ลูกครึ่งนะครับนี่ ฮะ ถึงยังบ่ ถึงไหมปลายทางนี่ จิบจิบเนาะ จิบจิบ เห็นบ่ โอ้ สาวนี่เนี่ยแบบ อย่าลืมนะครับ ไปฝากกดไลค์กดแชร์ช่องหมิงสามพันโบกให้ด้วยเด้อ อยู่ในช่อง YouTube จักหน่อยก็สิลงแล้วนี่ เอาสาวเสื้อแดงสู้ๆ นี่คือฐานที่ง่ายสุดแล้วนะนี่ อ๋อ ถึงเส้นชัยแล้วนะครับ มาดูคนสุดท้าย เบิ่งติล่ะ โอ้ เด้งดึงเลยเนาะ บางหันนี่ และแล้วเธอก็ถึงเส้นชัย แล้วก็ลงได้ไหม ลงได้อย่างปลอดภัยครับ สะพานเชือกสองเส้นครับ ผ่านไปด้วยดีนะครับ ผ่านไปด้วยดี